สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็สมาชิกนะครับ BG Sport นะครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล AFC Champions League Elite นะครับในนัดที่ 2 นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับสมาชิกไปชมเกมระหว่าง Kawasaki Frontale ครับเจอกับกวางจู FC จากเกาหลีใต้นะครับวันนี้เป็นทีมญี่ปุ่นกับเกาหลีเจอกันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้เหมือนสดบทเก๋าเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทีมอย่างฟอนตาเล่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงนะครับ 37 38 อายุสูงมากนะครับในขณะที่ฝั่งกวางจูซังมูเนี่ยจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ฮะ ครับ ใช่แล้วก็ทางฟรอนทาเล่วันนี้เปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรถ้านับจากเกมแรก
เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับที่โทโดโรกิสเตเดียมครับ
อยากเห็นฟอร์มปีกขวาเหลือเกินนะครับตอนนี้นำดาวซันโวนอกจากของทีมแล้วของรายการด้วยนะครับสำหรับยาเซอร์อาซานีครับ
โอ้นี่คิมฮยองแจขึ้นมาเป็นแบ็คแล้วจังหวะนี้ตีกราวพลิกได้ครับซ้ายได้เติมลูกนี้เปิดเข้ากลางวิ่งมาชาร์จโดยเฮียวโยลูกนี้ยังเซฟไว้ได้ครับจุงซุงยอง อีกทีหนึ่งทางซ้ายลูกนี้โดนบังออกหลังไปก่อนครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่ายิงตรงข้ามกับหุ่นนะฮะยิงเบาไปนิดนึงนะครับ โอ้โห
เหมือนจะโดนเบียดนิดนึงด้วยนะครับตอนวิ่งเข้ามายิงก็เลยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นี่ครับ
ครับ โอ้โหแต่คือแทรกตัวเข้ามายิงได้สวยนะครับแต่ว่าลูกยิงเนี่ยทั้งตรงตัวแล้วก็น้ำหนักอาจจะน้อยไปหน่อยครับ
ใช่ครับ ความหนาของตีเกรานี่2คนของฟอนตาเล่เอาไม่อยู่นะครับตรงนั้นน่ะ
เป็นปีกซ้ายชัดเจนแล้วนะครับตีเกราครับไม่ได้เป็นหน้าคู่เหมือนในหน้ากระดานเลยครับ
แล้วกวางจูซังมูก็ใช้แค่เฮียวโยนะครับยืนเป็นหน้าเป้าตัวเดียวแต่ว่าที่ไล่ถึงตรงนี้อ้าวแล้วโดนดักหน้ากรอบเขตโทษตัวเองครับลูกนี้ทะลุช่องมาจะพลิกลูกนี้
ครับ โอ้แล้วโดนชนเอ้า
นกหวีด
ผู้ตัดสินว่าไงครับ
ยังไงครับผู้ตัดสินจากอิรักจังหวะนี้
โอ้โหแต่ว่า
ให้จุดโทษเหรอ
โอ้เซซ่านี่ยืนทำท่าแบบนี้นี่แปลว่าแกชี้เป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ
โอ้ความผิดพลาดนิดเดียวของฟอนตาเล่กำลังจะนำมาซึ่งความเสียหายจุดโทษจริงๆด้วยครับ
โอ้โหจุดโทษจริงๆครับ จ่ายมา
นี่ครับคือไม่ได้เปรียบแล้วนะครับ
โอ้
แต่ว่าไปโดนกระแทกหลังจาก
จริง
บอลมันหลุดไปแล้วนะครับ
ๆใช่ครับ โอ้แล้วบอลมันก็เอาจริงๆคือตามไปเล่นไม่ได้แล้วนะครับไม่ทันแล้วครับผู้รักษาประตูยองซองระยองก็ออกมาแล้วครับ ยาเซอร์อาซานี่ครับ โอ้โหซัดลูกนี้คนละทางกับผู้รักษาประตูครับ
เรียบร้อยครับ เลือกยิงไปทางด้านซ้ายของตัวเองนะครับส่วนทางฝั่งของยองซุงยองนี่พุ่งไปทางซ้ายก็คนละทางเลยครับ1-0ครับกวางจูซังมูจากเกาหลีใต้บุกมานำ
ครับ
Kawasaki Frontale จากญี่ปุ่น1-0จากลูกจุดโทษโอ้นี่ยิง
ตรงกลางครับ
ตรงๆเลยนะครับยัดเข้าไปครับ
มองจากด้านข้างนี่นึกว่าจะเป็น
เหมือนเทียงเหมือนเอียงซ้าย
เหมือนเฉียงครับซัดตรงกลางเลยครับ ประตูที่ 4 ครับของยาเซอร์อาซานีครับ
ครับ
ส่งให้เขาเป็นดาวซันโวแล้วครับตอนนี้ครับ หมุนเข้าในยังนี้ครับแวร์เมสเกอร์เคน โอ้โหจ่ายมาติดติเกราครับที่ดักอยู่ตีเกราโอ้แข็งจริงครับไหลไปสุดเส้นหลังแล้วดึงจังหวะตีเกรายิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เช็ดคานออกหลังครับ
เกือบจะเป็น 2-0 ของกวางจูซังมูนะครับความผิดพลาดของฟอนตาเล่ทางด้านขวานะตีเกลาเนี่ยเป็นคนพาขึ้นมาเองก่อนจะฝากออกไปแล้วตบกลับเข้ามาตีเกลาได้จบเองด้วยครับลูกนี้
ครับ โอ้โห
ชนคานแล้วออกหลังครับไม่มีดวงครับที่จะได้ประตูที่2ครับ
จุงโฮยอนนี่ยอมเจ็บเลยนะครับไปดึงจังหวะสุดเส้นหลังเปิดมาให้ครับ30 วินาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาครับยังขึงอยู่แบบนี้ครับแต่ว่ายังหาจังหวะเข้าทำไม่ได้ครับ
เร่งแล้วครับสำหรับ
ครับ
เจ้าบ้านหวังทวงประตูคืนให้ได้ก่อนจบครึ่งแรกทะลุช่องดีลูกนี้หลุดไปจิ้ม คิมยองมินครับใช้ขาบล็อกบอลเปลี่ยนทางออกหลังไปครับได้แค่เตะมุมครับฟอนตาเล่
โอ้โหลูกยิงนะครับของทางยูสุเกะเซงาวะนะครับโอ้โห
สอดมาดีแล้วนะครับสำหรับยูสเกะเซงาวะแล้วลูกนี้สุดปลายเท้าจริงๆครับ
ครับ โอ้เข่าครับนิดเดียวจริง
โอ้โห ยิงอย่างกับสมชายครับ
บอลดันขึ้นมาครับคิมคยองแจแม่แต่เล่นสั้นเหลือเกินครับ เคาะกันไปมาทำลายเวลาครับปิดเกมได้สำเร็จในครึ่งแรกครับก็เป็นนั้นว่าจบครึ่งแรกนะครับ AFC Champions League Elite ครับ Kawasaki Frontale เจ้าบ้านครับตามหลังกวางจู FC อยู่นะครับ0-1นะครับจากประตูของยาเซอร์อาซานีนะครับ
ผ่านมา 10 นาทีแรกของครึ่งหลังนี่เห็นได้ชัดเลยว่าโทรุโอโนกิแก้จังหวะแล้วหลุดได้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
เอ้า เรียบร้อย
พลาดกันเองหน้ากรอบเขตโทษเอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ยูโคบายาชิ
เอา โอ้โห
เหมือนจะบอกว่าฟาวก่อนหรือเปล่าครับ
ยั่วเลยครับยูโคบายาชิไม่ได้ประตูครับ เดี๋ยวดูมันไปพลาดตรงไหนยังไงครับ อุ้ย
โอ้ยเนี่ยครับมองว่าฟาวก่อนครับ
มองว่าฟาวล์
เดี๋ยวต้องดูว่าฟาวจริงหรือเปล่านี่เอ้ยแต่ก็
เฮ้ย ไม่โดนนะ
ถ้าเกี่ยวก็นิดเดียวแล้วครับ
ครับพาร์คแทจุนนะครับที่ทิ้งตัวล้มลงไปแล้วก็บอกว่าแม่ฟาวครับ
ไม่มีโชคแล้วครับ
ครับ
สำหรับ Kawasaki Frontale เซตกันตรงกลาง ให้มาทางขวาลูกนี้ตีเกลาพลิกแล้วครับ ฝาก 1-2 กันตีเกลากดลูกนี้มันติดนิดนึงจะซ้ำไม่ได้แล้วครับโดนเตะทิ้งออกมาซะก่อนครับ ไปได้บอลหน้ากรอบเขตโทษครับจังหวะนี้ เอนังอะให้ทางขวาแล้วเบิ้ลเข้ามามาซิโยชอบมามงลูกที่แซมได้ซ้ำอีกทีติดบล็อกแล้วซ้ำอีกทีก็ติดบล็อกอีกครับ2ซ้ำ2บล็อกไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
โอ้โห
Kawasaki Frontale
เหลือเชื่อครับมาซินโยนี่ยืนแบบโอ้โหแทบไม่เชื่อไม่เข้าใจโลกครับโอ้ดูครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ครับ
ไม่ล้ำหน้านะครับเนี่ย
โขก ไม่ล้ำครับเอริซอนโขกก่อนแล้วมาซินโยโอ้โห ผมว่ามาซินโยน่าจะมงผิดเหลี่ยม คือไม่น่าจะมงไปให้เอริซอนยิงหรอก
โอ้ยิงชนเสา
ยิงชนเสาครับโอ้โห
ยังไงหาช่องยิงอยู่แน่นแล้วครับแน่นแล้วครับ
เจอแย่งไปครับ โดยมาซินโยให้มาดีด้วยนะครับน้ำหนักใช้ได้เลย อีเอนางะครับตะลุยขึ้นไปทางซ้ายเปิดลูกนี้แล้วโอ้โห
โอ้ ใส่พานทองถวายดอกไม้แต่ไม่ได้ประตูครับลูกนี้จังหวะชาร์จต่อของทางฝั่ง
ครับ โอ้ทำ
ยามาดะครับ
โอ้โหทำพานหล่นครับลูกนี้ ใส่ไปงามๆครับคือตอนแรกก็ยังคิดว่าบอลมันจะลึกเกินไปหรือเปล่าผู้รักษาประตูถึงก่อนไหมแต่ดูครับโอ้โห
เหมือนชินยามาดะจะถึงก่อนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่วืดไปเองครับนี่ครับ
โอ้โหคือไม่รู้ไปยั้งเท้าหรือยังไงนะครับมันโดนบอลบางเหลือเกินครับ โอ้โหโดนแบบบางเฉียบเลยครับเนี่ยครับ
โอ้ยนี่ตั้งแต่เปลี่ยนพวกเอริซอนมาซินโยชินยามาดะลงมานี่โอกาสมาเพียบเลยครับฟอนตาเล่
ครับ เกมวูบวาบขึ้นเยอะครับขาดแค่ประตูครับ โอ้ได้8เสีย3นะครับถ้าจบแบบนี้6คะแนนขึ้นแซงบุรีรัมย์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยนะครับ
และผู้ตัดสินจากอิรักเป่าหมดเวลาในสนามครับ Kawasaki Frontale แพ้กวางจู FC 0-1นะครับจากลูกจุดโทษของยาเซียซานีครับในครึ่งแรกนะครับ
ครับ ก็เป็นชัยชนะ2เกมรวดของกวางจู FC ขึ้นนำจ่าฝูงนะครับด้วยการมี6คะแนนส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับก็แพ้เป็นเกมแรกครับมี3คะแนนอยู่ในอันดับที่5นะครับ